ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aquatic Hunter นะ วันนี้ก็มาตก เหยื่อเหยื่อไอ้ตกปลาด้วยอาหารเม็ดนะ ได้ไปแล้วสองตัวครับ เป็นตะเพียน สายสวยเลย ก็เดี๋ยวไปตกกันต่อนะ กับหมายนี้เลย สะพานที่ได้อีกาไปครับ วันก่อนขึ้นจังเลยแต่ แต่ไม่เกินห้าตัวแล้วผมว่าเด็กก็แตก เพราะปลาตรงนี้แม่งรู้จริง โคตรรู้อ่ะ โคตรของโคตรรู้ โคตรฉลาด วางกล้อง ตั้งกล้องก่อน ครับ เมื่อวานไปตีเหยื่อปลอมยางมณีฮะ ได้ปลากระสูบตัวง อ๋อ ครับ น่าจะมากับพ่อ ดูนะครับ กระแห่ไซส์สวย กระแห่ตัวสวยๆนะ กระแห่ตัวสวยๆ โอ้ยหลุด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 แม่หลุด ลมแรงเกิน ลมแรงเกิน โอ้ มาอีกหนึ่งตัวตะเพียนนะ ตะเพียนไซส์สวย อีกหนึ่งตัวครับ มาอีกตัวแล้วตัวที่ห้านะ ตะเพียนไซส์สวย ปลาตะเพียนตัวที่ห้าครับ ตัวที่หกมาแล้วตะเพียนอีกแล้วไซส์สวย มาอีกตัวเลย ไม่ติดเลยฮะมันเข็ดอะ รู้ตัววัดไม่ติดหลายเที่ยวจัด วัดไม่ติดหลายเที่ยวจัดนะต้องย้ายที่แหละ ไม่รู้ทำไมวัดไม่ติด ก็ย้ายที่มาตรงนี้นะมัน ตรงนู้นไม่เข็ดค่ะตรงนี้ก็เคยมีตัวกินอยู่นะไม่รู้ว่าจะมีคนงานหรือเปล่านะ ก็ดูกัน ได้ไป ที่กล้องถ่ายน่าจะหกห้าหกตัว ได้ก่อนกล้องได้ก่อนถ่ายสองตัวนะ ตรงนี้ก็ต้อง ลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า มุมกล้องต่ำไปบ้างก็ไม่รู้นะไม่เป็นไรหรอก ไม่มีผักปอดเลยตอนแรกผักปอดเยอะ ปลาไปที่ไหนหมดวะเนี่ยเงียบจัง โคตรเงียบเลย เรื่องใหญ่เลยข้างบน ตัวแรกมาแล้วครับ กระแหทอง ไม่ใช่ตัวแรกที่ได้นะตัวแรกของหมายนี้ <laughs> กระแหทองไซส์สวยๆ กระแหทองอีกแล้วครับ นี่สีทองมาเลย บางคนเรียกตะเพียนทองนะแต่ผมเรียกกระแหทอง เพราะมันรูปร่างเหมือนปลากระแหมากกว่าปลาตะเพียนนะ เอ็นวิ่ง เอ็นวิ่งเอ็นวิ่ง ตะเพียนอีกหนึ่งตัว ใช้พอใช้ได้ครับ นี่นะอีกหนึ่งตัว อุ้ย ตัวโคตรเล็กเลย ตัวโคตรเล็กนะฮะ ตัวโคตรเล็กเลย ตัวใหญ่ถอยหมดแล้วนะเหลือแต่ตัวเท่านี้ เหลือแต่ตัวเล็กๆเลยครับ ตัวใหญ่แม่งรู้จังเลย ตัวนี้ค่อยไซส์ดีหน่อย ค่อยเต็นตะเพียนไซส์สวยนะ กระแห่ตัวเล็กมาเยอะ ครับจะมา ตะเพียนไซส์สวยครับ จะทางโอ อาหารหกหมดเลย อย่างทางอยุธยาทางกรุงเทพนะมันปลามันรวมเยอะไม่เหมือนทางนี้ครับทางนี้ตกได้แค่ตรงที่มีกระชัง เพราะว่าทางทางนี้ไม่ค่อยมีคนให้อาหารปลาตามธรรมชาตินะมันก็มีแต่ข้างกระชังแหละที่ปลารวมแล้วปลาที่นี่ก็เคี่ยวเพราะจำนวนมันน้อยอ่ะ มันโดนข่ายโดนเบ็ดสารพัดรู้มากปลาที่นี่ไม่เหมือนปลาทาง ทางกรุงเทพอยุธยาที่เขาตกอาหารเม็ดกันง่ายๆครับทางนี้สิงห์บุรีปลาที่นี่ฉลาด ปลาที่นี่โคตรโคตรฉลาด วนมาที่เดิมอีกแล้วนะก็ เมื่อกี้เขาให้อาหารนะน่าจะมีตัวอยู่ มันน่าจะมีตัว จริงไม่จริงไม่รู้ต้องลองดู อีกสักตัวสองตัวก็ยังดี โอ้โหตัวยังใหญ่ ใหญ่ที่สุดของวันนี้เลย นี่ครับน่าจะใหญ่ที่สุดของวันนี้แล้วนะตัวนี้เต็มข้อ กินลึกด้วย ก็มาสรุปผลงานคลิปนี้นะ ก็ออกมาแล้วลืมปิดกล้องครับ จากตัวใหญ่ตัวสุดท้ายอ่ะแล้วลืมปิดกล้อง ก็เลยแบตหมดนะก็ตกต่อแต่ก็ได้แค่สองสามตัวครับแต่แบตหมดก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะ นี่ก็ มีแบ่งให้ญาติๆไปสองสามตัวครับก็ตัวสุดท้ายนี่ตัวใหญ่ วันนี้ก็พอได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พอได้กินครับวันนี้